มีลูกค้าเป็นน้องผู้หญิงเขาบอกว่าเดี๋ยวหนูจะใช้เป็นชื่อแฟนซื้อเราก็เลยเอ๊ะแล้วทำไมเราถึงใช้ชื่อแฟนเราซื้อไม่ใช้ชื่อเราซื้อล่ะน้องเขาก็เลยให้ข้อมูลเรากลับมาว่าพี่เอาตรงๆนะหนูอะไปยื่นไฟแนนซ์มาแล้วเขาปฏิเสธเคสของหนูมันไม่ผ่านทางเซลล์เขาไม่ได้ให้คำตอบอะไรเลยว่าทำไมหนูถึงไม่ผ่าน มีลูกค้าเป็นน้องผู้หญิงทักเข้ามาค่ะบอกว่าสนใจเป็นตัว Yaris Premium สีเทานมนะหนูจะเอาสีนี้แล้วก็เป็นหลังคาสีดำด้วยพี่ช่วยเสนอโปรโมชั่นให้หนูหน่อยได้ไหมขอเป็นตัวที่ ดาวต่ำที่สุดแล้วก็ส่งถูกอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยสอบถามในส่วนของข้อมูลน้องไปก่อน ด้วยตัวน้องผู้หญิงอะค่ะเขาบอกว่าเดี๋ยวหนูจะใช้เป็นชื่อแฟนซื้อแฟนเป็นกุ๊กอยู่ร้านอาหารแห่งหนึ่งที่ปากช่องนะคะเราก็เลยเสนอเป็นตัวดาว 15% ใช้เงินออกรถอยู่ที่ 35,000 นะคะแล้วก็ถามน้องว่าตัวเนี้ยโอเคไหมเขาบอกโอเคพี่หนูเอาตัวนี้แหละทีเนี้ยด้วยการที่เราสอบถามข้อมูลลูกค้าไปพอสมควรแล้วถึงเวลาที่เราต้องยื่นเอกสารเนี้ยค่ะน้องเขาก็เลย ให้ข้อมูลเรากลับมาว่าพี่ จริงๆแล้วอ่ะหนูกับแฟนนะคะ ทำอยู่ด้วยกันแล้วก็รายได้อ่ะเป็นในส่วนของเจ้าของร้านโอนให้แต่โอนเข้าบัญชีหนูคนเดียวนะ เราก็เลยเอ๊ะแล้วทำไมเราถึงใช้ชื่อแฟนเราซื้อไม่ใช้ชื่อเราซื้อล่ะทั้งที่ statement ของเราอ่ะมันเดินดีอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะเขาก็เลยบอกว่า เอาตรงๆนะหนูอ่ะไปยื่นของมาแล้วเขาปฏิเสธเคสอะไรอย่างเงี้ยค่ะของหนูมันไม่ผ่านทางเซลล์เขาไม่ได้ให้คำตอบอะไรเลยว่าทำไมหนูถึงไม่ผ่านแต่หนูคิดว่าหนูคงไม่ผ่านหรอกหนูจะใช้ชื่อแฟนแล้วนะตอนเนี้ย เงินเดือนอะของหนูกับแฟนอะแยกกันมาได้3เดือนแล้วนะอุ้ยก็เลยกลับไปปรึกษาไฟแนนซ์เคสมันประมาณเนี้ยต้องใช้คนเซ็นร่วมไหมแต่เขาไม่ได้แต่งงานแล้วก็ไม่ได้มีลูกกันอย่างเงี้ยค่ะคือรายได้ของน้องทั้งสองคนนะคะมันตกแล้วอะมันอยู่ประมาณ 30,000 หน่อยๆคือรวมทั้งสองคนนะคะทีเนี้ยเราก็เลยถามว่ามันจะจบตรงไหนถามกับไฟแนนซ์นะคะเขาก็บอกว่าพี่เอาอย่างนี้ได้ไหมขอเป็นน้องผู้หญิงมาเซ็นร่วมดาว 20% เคสนี้มันก็เลยจบอยู่ที่20นะคะเป็นตอนนั้นใช้เป็นโปรแกรมสบายดี 7+2 ค่ะแล้วก็ น้องก็ยังต้องใช้เงินเยอะอยู่อะไรเงี้ยน้องก็เลยบอกว่าพี่แล้วถ้ามันผ่านอ่ะผมขอเวลานิดนึงในการหาเงินพอผ่านปุ๊บเขาแบบเขาดีใจมากก็หลังจากนั้นประมาณเกือบ2เดือนค่ะน้องก็อ่ะโอเคพี่ผมจะมารับรถนะอะไรเงี้ยค่ะเคสนี้ก็ลูกค้าก็ได้รับรถไปแล้วค่ะเดือนที่แล้ว
โตโยต้าเป็นหนึ่ง ดูแลใส่ใจคุณ